insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เห็นความไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือต่อระบบกฎหมาย ต่อความยุติธรรม ตั้งแต่คดีสำคัญทางการเมือง กระทั่งคดีดาราดราม่าที่คนติดตามกันทุกบ้าน โรงพักร้าง สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง รัฐเสียหายกว่า ห้าพัน ล้าน ไม่เจอคนทุจริต ไม่มีคนติดคุก เป็นไปได้อย่างไร แต่ก็เป็นไปแล้ว ขณะที่สสเสียบบัตรแทนกัน ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุก สิบหก เดือน ไม่รอลงอาญา คดีโรงพักร้างเป็นไปได้ว่าปปช.สำนวนอ่อน ขนาดอัยการไม่สั่งฟ้อง สุเทพเทือกสุบรรณเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่การไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยต่อความเสียหาย ซึ่งปปช.ก็ไม่ยักตามสอบเรื่องฮั้วประมูลที่ ดี เอส ไอ ทำไว้ คนอดเปรียบเทียบไม่ได้กับยิ่งลักษณ์ติดคุก ห้า ปี ฐานปล่อยปละละเลยคดีทุจริตระบายข้าวเสียบบัตรแทนกันผิดแง้ แต่ร้ายแรงแค่ไหน เพราะไม่ได้เปลี่ยนเจตนาเจ้าของบัตรไม่เปลี่ยนผลโหวต น่าจะเหมือนแค่นักเรียนผิดวินัย นั่นคือประเด็นถกเถียงกัน ความไม่เชื่อมั่นยุติธรรมที่ทับถม จะมีผลรุนแรงต่อการเมืองที่กำลังจะเลือกตั้งใหม่ ภายใต้กติกาพิเรน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันอันตราย สสพรรคการเมือง ช่วยเหลือประชาชนไม่ได้ ช่วยงานศพงานแต่งไม่ได้ แต่รัฐมนตรีเอางบประมาณลงพื้นที่ได้ โฆษณาผลงานได้ ความไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือกกต.จะส่งผลร้ายต่อการเลือกตั้ง ที่หวังว่าจะแก้ปัญหาในประเทศ แก้ปัญหาการเมืองเศรษฐกิจ เพราะกกต.มีอำนาจจับผิด จนเปลี่ยนผลการเลือกตั้งประชาชนได้ ตั้งแต่แจกใบเหลืองใบแดง ด้วยเรื่องมโนสาเร่ อะไรนิดหน่อยก็ผิด ไปจนส่งศาลยุบพรรคตัดสิทธิ์ ทำให้สสหายหลายสิบคน อย่างการยุบพรรคอนาคตใหม่ จนเปลี่ยนเสียงคู่ขี้สูสี ระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล เรื่องตลกทั้งทางกฎหมาย ทางจริยธรรม คือองค์กรอิสระ เอาเป็นเอาตายกับสสพรรคการเมือง ตั้งมาตรฐานสะอาดบริสุทธิ์ แต่ไปยุบพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งทุกคนยอมรับว่าหาเสียงแบบใหม่ ทำการเมืองใหม่ ไม่ใช้เงิน ไม่ใช้ระบบอุปถัมภ์ ยุบแล้วเกิดการดูดสส ดูดด้วยอะไรก็รู้กันการเลือกตั้ง หกสอง กกต.ตกต่ำย่ำแย่ เพราะบริหารไม่เป็น เลือกตั้งล่วงหน้า เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร นับคะแนน สับสนไปหมดจนโดนมองว่าโกง โดนเข้าชื่อไล่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ change dot org ประเทศไทย เลยไม่กล้าแจกใบเหลืองใบแดง แต่ครั้งหน้าเป็นไปได้ว่ากกต.จะสวมบทศักดิ์สิทธิ์ เคร่งครัด เหมือนทำกับเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งจะทำให้ผลเลือกตั้งวิบัติกันไปใหญ่กติกาการเมืองตั้งแต่รัฐธรรมนูญ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ ตั้งขึ้นบนความเชื่อของคนชั้นกลางในเมืองว่านักการเมืองเลวแบบยี่ห้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องเขียนกฎหมายยาแรงให้อำนาจองค์กรเทวดา เช่นกกต.ห้าคน เจ็ดคน แจกใบเหลืองใบแดง เปลี่ยนผลเลือกตั้งจากคะแนนนิยมประชาชน ให้อำนาจปปช.กล่าวหานักการเมือง ส่งฟ้องศาลฎีกาชั้นเดียวเบ็ดเสร็จ โดยพลิกระบบยุติธรรมให้ศาลยึดตามปปช.ว่าจำเลยผิดไว้ก่อน จำเลยต้องแก้ต่างให้ตัวเองพ้นมลทิน ไม่งั้นติดคุก รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยิ่งกลายเป็นเครื่องมือของเครือข่ายอำนาจอนุรักษ์นิยม ที่มุ่งเล่นงานนักการเมือง ส่งคนไปล่อซื้อกรรมการบริหารพรรค แจกใบแดงผิดคนเดียวยุบทั้งพรรค เปลี่ยนรัฐบาล จนเกิดการลุกฮือนองเลือด รัฐประหาร ห้าเจ็ด จึงต้องอยู่ยาวและสืบทอดอำนาจ กระทั่งสร้างศัตรูใหม่ คือจากทักษิณเสื้อแดงเพื่อไทย ก็เกิดอนาคตใหม่ คนรุ่นใหม่ทะลุเพดาน โครงสร้างกลไกเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยไม่สามารถแก้ปัญหาการเลือกตั้ง เพราะองค์กรอิสระทั้งกกต.ปปช.มีไว้จ้องจับผิดนักการเมืองจากการเลือกตั้ง ด้วยมาตรฐานที่ค้านสายตาประชาชน เช่น ถวายเงินพระ สองพัน แจกใบส้ม แต่ชาวบ้านรู้กันทั้งประเทศว่าซื้อเสียง โจงครึ้ม จับไม่ได้ นักการเมืองติดคุก ส่วนใหญ่ไม่ได้เจอเส้นทางการเงิน แต่เอาผิดด้วยการเล่นแง่กฎหมายเช่นตีความ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ พวกเคี้ยวลากก็รอดไป นักการเมืองชนะเลือกตั้งก็เปลี่ยนโครงสร้างเหล่านี้ ไม่ได้มีแต่เป็นฝ่ายถูกกระทำ ขณะที่อำนาจรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วตั้งสนช กรท สองร้อยห้าสิบ สว ส่งคนเข้าไปนั่งในองค์กรอิสระ นี่คือเสาหลักปักรากอยุติธรรมโครงสร้างที่รัฐประหารสองครั้งวางไว้ แก้ไม่ได้ด้วยการเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นเพียงการแสดงพลังที่ต้องการเปลี่ยนแปลงไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็คงถูกขัดขวางทุกวิธี จากรัฐราชการองค์กรอิสระที่ต้องการคุมอำนาจไว้ในมือ เลือกตั้งไม่พอ ต้องลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ พร้อมกันในวันเลือกตั้ง ซึ่งแม้ยังไม่สามารถแก้ได้ทันที ก็มีผลเท่ากับประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญรัฐประหาร สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เป็นเพียงรัฐธรรมนูญที่ใช้ชั่วคราว ก่อนยกร่างฉบับประชาชน เลือกตั้งไม่ใช่เลือกรัฐบาลใหม่แล้วจบ เลือกตั้งคือการแสดงพลังเพื่อเปลี่ยนประเทศ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพริศ วัชรสินธุ หรือไอติม แกนนำพรรคก้าวไกล โพสต์เพจ Facebook พริศ วัชรสินธุ ไอติม ข้อความระบุว่า ห้า เหตุผล ทำไมควรลงชื่อ แฮชแท็ก รีเซ็ตประเทศไทย ลงชื่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รีเซ็ตไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง นาที ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าเสนอโดยภาคประชาชน หรือโดยฝ่ายการเมือง ล้วนถึงทางตัน เพราะเจออุปสรรคจากสวที่โหวตปัดตก แม้แต่ร่างที่เสนอเรื่องพื้นฐานที่สุดตามหลักการประชาธิปไตย อย่างการปิดสวิตช์สวก็ลงเอยด้วยผลลัพธ์เดียวกันทำให้กว่า ยี่สิบ ร่างที่เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา มีเพียงร่างเดียวที่ผ่าน คือเรื่องระบบเลือกตั้งโดยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องหาวิธีการใหม่ที่สวกี่คนก็ไม่อาจหยุดยั้ง คือการอาศัยช่องทางตามพรบการออกเสียงประชามติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เปิดให้ประชาชนอย่างน้อย ห้าหมื่น คน ร่วมกันเข้าชื่อเสนอให้มีการจัดทำประชามติยื่นตรงไปที่ครม.ภายใต้ชื่อแคมเปญ รีเซ็ตประเทศไทย เลือกตั้งใหม่ รัฐธรรมนูญใหม่สาเหตุที่ตั้งชื่อนี้ เพราะเราจะเสนอให้จัดประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งสสที่จะต้องเกิดขึ้นไม่เกินเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประชามติถามประชาชนเพียงหนึ่งคำถามสั้นๆง่ายๆ ว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับแทนที่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปัจจุบันโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน เรามั่นใจว่าวิธีการนี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศ และไม่ควรมีอุปสรรคอะไรที่จะทำให้ถูกคัดค้านด้วยห้าเหตุผลดังนี้ หนึ่ง เป็นหนทางที่จะนำพาประเทศออกจากวิกฤตทางการเมือง และไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้จริง เพราะเป็นแนวทางที่ไม่ต้องง้อเสียงเห็นชอบจากสวซึ่งเป็นอุปสรรคมาโดยตลอด สอง เป็นแนวทางที่รัฐบาลไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ เพราะการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรเป็นสิ่งที่สสรัฐบาล และสวเคยสนับสนุนจากการให้ความเห็นชอบหลักการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผ่านสสรเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งการจัดประชามติตามที่เราเสนอก็เป็นไปตามความเห็นของสสรัฐบาลและสวเองที่เคยอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความว่าต้องมีการจัดทำประชามติก่อนเสนอเรื่องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้าสู่สภาในขั้นรับหลักการ สาม เป็นการทวงถามและเรียกความรับผิดชอบโดยตรงจากนายกและครม.ว่าจริงใจแค่ไหนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากที่เคยประกาศในปีแรกที่รับตำแหน่งนายกว่าเป็นหนึ่งในสิบสองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล สี่ เป็นการเพิ่มอำนาจให้ประชาชนโดยตรง เพราะหากมีการจัดทำประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้ง และประชาชนเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ว่ารัฐบาลหลังจากเลือกตั้งจะเป็นใคร ก็ต้องดำเนินการจัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามคำสั่งประชาชนที่แสดงออกโดยตรงผ่านการลงคะแนนเสียงในประชามติ ห้า เป็นการช่วยประหยัดงบประมาณและทรัพยากรประเทศ เพราะจะทำให้เราจัดการเลือกตั้งและจัดการประชามติได้ในวันเดียวกัน หากแคมเปญนี้สำเร็จตามเป้าหมาย จะทำให้วันเลือกตั้งที่ใกล้มาถึงมีความหมายมากยิ่งขึ้น เพราะประชาชนจะไม่ใช่เข้าคูหาเพื่อเปลี่ยนนายกหรือเปลี่ยนรัฐบาล แต่จะมีโอกาสเปลี่ยนกติกา โครงสร้างและกฎหมายสูงสุดของประเทศให้เป็นประชาธิปไตย ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการคืนประเทศและคืนอำนาจสูงสุดให้ประชาชน ผมจึงขอเชิญชวนประชาชนทุกคนมาร่วมลงชื่อหากท่านเป็นคนที่เห็นด้วยกับผมว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีปัญหาทั้งที่มากระบวนการ เนื้อหา และสมควรต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง แนวทางตามแคมเปญรีเซ็ตประเทศไทยมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะทำให้เราไปถึงจุดหมายที่ต้องการร่วมกันแต่หากท่านเป็นคนที่เห็นต่าง เพราะท่านชื่นชอบหรือมองว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่มีปัญหา ท่านก็ควรร่วมลงชื่อเช่นกัน เพราะถ้าผลประชามติออกมาว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นตรงกับท่านว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีอยู่แล้ว ก็จะทำให้รัฐธรรมนูญที่ท่านชื่นชอบฉบับนี้ได้รับความชอบธรรมมากกว่าเดิม ต่างจากปัจจุบันที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เสมอว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชามติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งไม่เสรีและไม่เป็นธรรมตามมาตรฐานสากล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ